สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลโอมนะครับคูโบต้าเอเชียบ้านดุงนะครับ ก็นี่วันนี้นะครับก็พามาชมนะครับตัว L4018SP นะครับ มือสองเข้าใหม่นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าครับ สวยมากครับผม L4018SP อันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนี่สภาพสวยๆเลยนะครับ L4018SP ครับนี่เดิมๆครับนี่สภาพรถยังไม่เคยแกะนะครับนี่ไม่ซึมไม่รั่วนะครับสำหรับ L4018 คันนี้นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ เห็นสวยๆนะครับ ก็อยากรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ L4018SP คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2566 นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ลูกค้าปี 2566 นะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 600 ชั่วโมงนะครับ เป็นรถมาจากจังหวัดสระแก้วนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 600 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงการทำงานน้อยมากครับ ลูกค้า คันนี้นะครับโอมก็มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้นะครับ ราคานะครับเหลือเพียงนะครับ400,000นะครับ65,000 บาทฟังไม่ผิดนะครับ 465,000 บาท รถปี 66 นะครับ ลูกค้า 600 ชั่วโมงนะครับ ได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นใบมีดด้านหน้านะครับ แล้วก็ผานหลัง 1 ตัวนะครับผานหลังก็จะเป็นผาน4ผาน5ผาน6ลูกค้าสามารถเลือกได้ 1 ตัวนะครับราคาอยู่ที่ 465,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจซื้อสดโอมมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับนะนี่สำหรับลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเป็นเงินสดนะครับ ก็สามารถดาวน์ได้นะครับ ดาวน์ได้ผ่อนได้สูงสุด 6 ปีนะครับผ่อนได้สูงสุด 6 ปี คันนี้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับ ลูกค้าดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 50,000 บาทนะสวยๆเลยนะครับนี่ผ่อนสูงสุด 6 ปีนะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับ 11 เดือน รอบปีจ่ายอยู่ที่ปีละ 84,000 บาทนะส่งอย่างนี้ 6 ปีนะครับงวดไม่ถึงแสนนะครับ ปี 2566 ชั่วโมงการทำงาน 600 ชั่วโมงครับ ยางนี่สภาพนี้เลยลูกค้าสวยๆเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับนี่อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะก็สามารถติดต่อเซลล์โอมเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 098 นะครับ 826 4663 เซลล์โอมคูโบต้าเอเชียบ้านดุงนะครับ เบอร์อันนี้ก็เชื่อมกับ ID Line ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะเข้ามาดูรถก็สามารถโทรนัดเซลล์โอมได้นะครับนี่หรืออยากดาวน์สูงกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ งวดของลูกค้าก็จะลดลงนะครับ ราคาอีกทีนะครับ หักโปรโมชั่นส่วนลดแล้วเหลือเพียง 465,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ นี่ก็ตรวจเช็คให้นะครับ ปรับสภาพเก็บสีเก็บรายละเอียดให้พร้อมใช้งานนะครับ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดาวน์นะครับ 50,000 บาทนะครับ เอกสารก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ผู้ค้ำประกันอีกหนึ่งคนนะครับ ผู้ค้ำประกันขออายุนะครับ 25 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่เกิน 65 ปีนะครับ ไม่ใช่บุคคลในทะเบียนบ้านเดียวกัน แล้วก็ไม่ใช่คู่สามีภรรยานะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ ไม่สะดวกนะครับ เข้ามาดูรถที่ร้านก็สามารถยื่นเอกสารผ่านทางออนไลน์ได้นะครับสวยๆเลยครับลูกค้าดูฝากระโปรงครับ นี่ เงาๆเลยนะครับ รถปี 66 นะครับ 600 ชั่วโมงนะครับ รายปีไม่ถึงแสนนะครับ สภาพนี้ อย่างกับรถมือหนึ่งฮะ นี่ถ้าท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวอมขึ้น ID Line ให้อีกทีด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ